เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าวิกฤตโควิดที่ผ่านมาธุรกิจร้านอาหารเป็นธุรกิจที่ได้รับผลกระทบไม่มากก็น้อย จากการจำกัดคนที่นั่งในร้าน ลดเวลาในการขายทำให้ลูกค้าที่มาใช้บริการลดน้อยลง และแน่นอนค่ะ รายได้ที่ได้ก็ไม่เท่าเดิม แผลเก่ายังไม่ทันหายดีทุกเข้ามาจ่อหน้าประตูชีวิตอีกแล้ว รอบแรกว่าหนักแล้ว แต่รอบนี้สาหัสกว่าหลายเท่า เสียงสะอื้นจากพนักงานร้านอาหารอีสานใกล้ๆกับท่าเรือประตูน้ำพรังพรูความรู้สึกแสนหดหู่กับความบอบช้ำในวิกฤตโควิด กวาดสายตาไปรอบๆร้าน บรรยากาศเงียบฉี่ลูกค้าทางร้านมีไม่กี่โต๊ะ ทั้งที่อาหารรสชาติใช้ได้ แถมมีโปรโมชั่นเพียบ
ร้านนี้เปิดมาได้นานหรือยังคะ
เปิดได้3 เดือนแล้วค่ะ
ก่อนสถานการณ์โควิด
ใช่ รอบ2นะคะ ก่อนรอบ2ที่จะมาค่ะใช่
ก่อน อ๋อแต่พอหลังจาก
หลังจากรอบแรกก็คือยังไม่ได้เปิด พอมันเริ่มซาก็
ก็ตัดสินใจ
ใช่ เจ้านายก็เปิดค่ะ
แล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ทำโปรโมชั่นออกมาลูกค้าก็เริ่มติด เริ่มมีลูกค้าแล้วค่ะ พอโควิดมารอบ2ก็คือ เริ่มนิ่ง ออฟฟิศที่เคยมาตอนเที่ยงก็หาย ตอนนี้ก็ทำโปรลด 50% ลด 20% แล้วก็ขายออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าพูดถึงรอบแรกคุณพี่ตอนนั้นคุณพี่ได้ มาทำงานที่นี่หรือยัง
อย่าง
ถ้าให้เปรียบเทียบรอบแรกกับรอบสองเนี่ยเราคิดว่าอันไหนมันหนักกว่ากัน
น่าจะรอบมันก็เปิดใหม่เนาะมันก็ยัง ไม่เยอะมาก แต่ว่า มันก็ไม่ได้เงียบแบบเนี้ยค่ะ
คือตอนนี้ก็คือเรียกว่าเงียบเลย
ใช่ค่ะ จะได้ขายช่วงเที่ยงกับช่วงเย็น ตอนนี้คือช่วงเที่ยงก็มีบ้างประปราย แต่พอเย็นมาเนี่ยคือ เงียบเลย ไม่มีเลยค่ะ
แต่เราก็ต้องสู้ถูกต้องไหมคะก็ปรับเปลี่ยนโปรโมชัน
ใช่ค่ะ
ไปเรื่อยๆแล้วขายออนไลน์ล่ะเป็นยังไงบ้าง
ขายออนไลน์ก็ได้บ้าง
ตอนนี้สถานการณ์ยังเดาไม่ได้ พนักงานไม่อยากคิดอะไรเลย ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปจะทำยังไง เพราะคิดแล้วมันทุกข์จริงๆ แต่ตอนนี้เจ้านายสู้ ลูกน้องก็ต้องสู้ เราต้องเดินต่อ ต้องกินต้องใช้ทุกวัน แต่รายได้แทบไม่มี ยังดีที่ตอนนี้ยังมีงาน ถ้าอนาคตตกงานอีกรอบก็คงสู้ไม่ไหวแล้ว ในใจภาวนาให้ทุกอย่างมันดีขึ้น แม้วิกฤตจะเจาะชีวิตอยู่ก็ตาม แค่คิดมันก็ทุกข์เหลือเกิน รายจ่ายเจาะเข้ามาทุกวัน ถ้ารอบนี้ไม่มีรายรับ จะเอาแรงที่ไหนไปสู้ จะเอาแรงที่ไหนไปยืนให้ไหว
ใช่ คนเดินกลับบ้านตอนเย็นเนี่ยก็เงียบ ค่ะ
อ๋อหมายความว่าเขาก็มาขึ้นเรือน้อยลง
ใช่ คนขึ้นเรือก็น้อยลงด้วยค่ะ
ตอนนี้ในใจพี่คิดว่า มันจะเป็นเราคาดการณ์ไหมว่าสมมุติถ้ามันเป็นอย่างงี้อีกนานๆเนี่ยเราจะทำยังไง
อืม ก็ ถ้าในส่วนตัวคือในฐานะพนักงานนะคะ ก็ จะเรียกว่าอะไรอะ ถ้าเจ้านายสู้เราก็สู้กับเขา แต่ถ้าเจ้านาย ไปไม่ไหวก็ต้องยอมรับสภาพ
อ้าวแล้วซึ่งก่อนหน้านี้คุณพี่ทำงานอะไรมาก่อน
เป็นแคชเชียร์ร้านนวดแผนโบราณค่ะ
ก็ต้องออกจากที่นู่นเพราะโควิดหรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่
ก็หยุดตั้งแต่โควิดเหมือนกัน ค่ะ แล้วก็ตกงานมาจน มาเปิดร้านนี้ก็เลยมาสมัคร ค่ะ
แล้วถ้ามันเกิดซ้ำอีกแล้วก็ถามว่าตอนนี้ใจเรายังไงบ้างมันหวิวๆไหมมันคิดล่วงหน้าไหมมันต้องคิดแหละเนาะ
คิดค่ะ <laughs> ก็ภาระก็มีเนาะ มันก็หลายอย่าง ไม่รู้
ไม่กล้าคิด
<laughs> ไม่กล้าคิดใช่
ในใจเราภาวนาให้มันยังไงบ้างคะตอน
ก็น่าจะให้มันหยุดได้เร็วที่สุดอะค่ะลดการระบาด มันก็มีพวกคนที่จำเป็นต้องทำงานเนาะอย่างเราเนี่ยก็คือจำเป็นต้องทำงานก็ save ตัวเองให้ดีที่สุดอะค่ะ
ตอนนี้ได้แต่ภาวนาและขอพรในหัวใจอย่าซ้ำทุกข์กันมากกว่านี้เลย ไม่ติดโควิดแต่ชีวิตเปลี่ยน น้ำตาคนทุกข์จากวิกฤตโควิดซัด นุกเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ เชื่อว่าตอนนี้ไม่ว่าจะสาขาอาชีพไหน ก็ได้รับผลกระทบไม่ต่างกัน และนุกเชื่อว่าสักวันฟ้าจะสดใสกว่านี้ค่ะ เราต้องผ่านมันไปด้วยกัน แม้ธุรกิจร้านอาหารจะได้รับผลกระทบและสาหัสจากโควิดที่ผ่านมามากน้อยแค่ไหน แต่พวกเขาก็พยายามที่จะพยุงธุรกิจของเขาให้ดำเนินต่อไปได้ แม้การต่อสู้ครั้งนี้จะต้องใช้ความอดทนมากน้อยแค่ไหนก็ตาม